โอ้ดูชุดคุณดิ
ทำไม
ชุด โอ้บวกอะไรหนาเนี่ยคุณ ไป
ผมมีอะไรบ้างมีแค่แคส
คุณจะไปได้ยัง คุณคุณคุณชอบทำร้ายผมอะ
ไปไหน ตัวนี้ผมอ่อนจะตาย
โอ้ก่อนจะตายแล้วกูต่อยต่อยกูทีกูลอยเลยนะ อ๋อ เอออืมดูออนออน ผมเพิ่งเล่นก็ทำร้ายกับผมเกินไปนะ
ผมเพิ่งเล่นเป็นอ่ะอ่าผมหัดเล่นอ่ะ
ผมก็เพิ่งเล่นคุณคุณคุณ โอ้ยดูดิ โอ้ย คุณกดอะไร คุณกดอะไรฮะ โอ้ยขายาวอีกคุณ
โอ้ ยโอ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งตัวก่อน
จุดจบเออจุดจบของกูมาแล้วครับ ดูดิเขาทำร้ายผมอะ
เลยกระตุก
ทำร้ายกันเกินไปนะ
ดูดิคุณทำร้ายผมไหมนะ
คุณน่ะทำร้ายผมก่อนอะ
คุณนั่นแหละ
ชี้ชี้งอนงอนชี้ เอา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  จับกูอีกแล้ว โอ้ย ชอบทำร้ายคนเล่นไม่เป็นอ่ะคุณเนี่ย ดูดิ เขาชอบทำร้ายคนเล่นไม่เป็นเนี่ย
ตีล่าง ตีล่างเฉย
คุณน่ะทำร้ายคนเล่นไม่เป็นน่ะ
ผมยังเล่นไม่เป็น
คุณ
คุณนะ
ผมอะเล่นไม่เป็น ขาเสือกยาวอีกนะ
เออ แม่งทำไมผมไม่ถึกเลยวะ ผมมีแค่กางเกงตัวเดียวเองคุณจะเอาอะไรกับผม
โอ้คุณน่ะจะจะเอาไงครับผม กูไม่เก็บแล้ว อืม โอ้ย ทำไมกูล้มอ่ะ
คุณคุณอดเลยเห็นไหมกล่องนั้น
เซอร์ไพรส์ เออเออ
อ่ะโดนเลยกู
อืม
เนื้อ ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
เซอร์ไพรส์
ไอ้เหี้ย เซอร์ไพรส์เหรอ
อย่า
โอ้นิก
อืมอืม
นี่
คุณทำร้ายผมเกินไป
คุณนั่นแหละทำร้ายผมเกินไป
คุณน่ะคุณเล่นเป็นน่ะคุณชอบรังแกผมอ่ะ โอ้ย
นิกนิก
อะไรอะไรเรียกทำไม
เรียกชื่อก็ลืมชื่อ
โอ้ยพอละมั้ง คุณทำร้ายผมเกินไปนะที่จริง เนี่ยเนี่ยเก็บกล่องตรง หน้ากูอีก หลบหลบ อ่าหมื่นหมื่นนายนายหมื่นเหรอนายหมื่นนายหมื่นใช่ไหมกูไปละ เออจะ ทำไมขายาวจังครับมวยมวยไทยอ่ะ ว้าย อืมมวยไทย เอาบ้าง เอ้ย ไปไกลๆนะ โอ้ ไม่ไหวแล้ว
เลือดเหลือร้อยเก้าสิบนี่คุณจะเอาอะไรกับผมอีก
ก็ คุณน่ะจะเอาอะไรกับผม คุณน่ะเก่งและรังแกผมอ่ะ อย่าทำกับผมอย่างนั้น โอ๊ย ดูดิ รังแกผมอ่ะ
คุณรังแกผมมากกว่าไหม
คุณน่ะรังแกผม โอ้ย หลบ โอ้ ดู โอ้ท่านผู้ชมดูเดเนี่ยนิสัยจริงคุณป้องอ่ะ
ใครครับใครกันแน่ที่รังแกผมอ่ะ
กูแคสอยู่ครับ
เหรอ
กูแอบไปเปิดกล้องมาครับ
เหรอ
ครับ อาจจะเจอกันใน YouTube ก็ได้นะครับ
อายูนูบ
ครับคุณเนี่ยนุ๊ก
คุณนะนูบดิ
ดูดิดูเขาทำกับผมนะท่านผู้ชมนะ
โอ้ยดูดูนี่ดิ
เห็นว่าดูดิผมทำผมเล่นไม่เป็นน่ะเขาก็ชอบรังแกผม
โอ้ย นี่ดูดูเลเวลดิผมเพิ่งเวลยี่สิบสอง
โอ้โหคุณเล่นตัวใหม่
เออก็ผมเพิ่งเล่นไงผมหัดเล่น
อะไรคุณหัดเล่นอะไรคุณอย่าครับ
อ๋อจริงๆผมเพิ่งหัดเล่นนะคุณ
คุณจะมาไฟกับผมไหมครับ
ไอ้ตาไหมแหละ
คุณเล่น เอส ดี ผมไหมครับ
เอสดีไม่เล่น
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ